สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนใช้ กล้อง ป๊อกแป๊กหรือกล้องทอยตัวนี้นะครับ เนื่องจากที่ว่ามันเป็นกล้องป๊อกแป๊กอะกล้องกล้องทอยอะ มันมีความเป็นพลาสติกอยู่สูง แล้วก็มัน มันไม่ใช่กล้องแบบกล้องไฟฟ้าหรือกล้องที่แบบเขาขายกันแพงๆอะครับ ที่แบบมันมีมาตรฐานอะ ก็เลยกลัวเดี๋ยวเอาไปแล้วเดี๋ยวจะเล่นกันไม่สนุก ก็เลยจะทำสอนเลยละกัน จะได้สนุกครับเวลาเอาไปใช้กัน อ่ะ อย่างแรกเลยนะครับ ไปถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยกล้องมันจะเป็นอย่างนี้หน้าตา หน้าตามันเป็นอย่างนี้ เช็ค ฟิลเตอร์ครับ ฟิลเตอร์มันถอดได้นะ ลองหมุนดู มัน มันมี มันมีปุ่มเล็ก มันมีปุ่ม ถ้าสังเกตตรงนี้มันจะมีปุ่ม ยื่นยื่นออกมาครับ คือ มันเอาไว้ทำสำหรับลงล็อกพวกเนี้ย ตรงเนี้ยข้างในเนี้ยนะ ถ้า ถ้า ถ้าสังเกตเนี่ยมันจะมีรูเล็กๆเหมือนกัน ให้ ให้ปุ่มนี้มันลง เพราะฉะนั้นเวลาจะหมุนนะครับ ให้ดึงขึ้นมานิดนึง หรือเอา เอาออกไปเลยก็ได้ แล้วก็ค่อยๆหมุน แล้วมันจะมีล็อก มันจะมีลงล็อกมัน เนี่ย มันจะมีลงล็อก หรือบางตัวมันก็อาจจะไม่ลงล็อกนะ มันคือ มันคือกล้องของเล่น มันคือกล้องป๊อกแป๊ก ต้องเข้าใจก่อนนะ อ่ะ ไปก็ <coughs> เปิดครับ วิธีการเปิด กดตรงนี้ เลื่อนลง แต่มันไม่เด้งนะ ต้องบอกก่อนว่ามัน มันเลื่อน เนี่ย มันเลื่อนลงแล้วมันไม่เด้งนะ มันต้องช่วย ช่วยมันดึงออกมาเนี่ย เนี่ย พอ พอ พอตรงนี้มันแง้มออกมาแล้วเราใช้เล็บหรืออะไรแกะออกมาก็ได้ครับ มันจะออกมาทั้งฝาอย่างนี้เลย <coughs> อ่ะ มันจะออกมาทั้งฝาอย่างนี้ วิธีการเช็คครับ ก็ เช็คชัตเตอร์ ถ้าเกิดเราหมุนอย่างนี้เฉยๆอ่ะ ชัต มันไม่ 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 มันไม่ขัด เราต้องมาหมุนตรงนี้ ตรงนี้ มันจะมีเฟืองตรงนี้อยู่ อ่ะ แล้วหมุน อ่ะ เนี่ย หมุนไม่ไปละ แสดงว่ามันใช้ ชัตเตอร์มันใช้ได้ สังเกตรูเล็กๆนี่นะครับ มันจะ มันจะวุบแป๊บเดียวเลย เวลาเรากดชัตเตอร์ อ่า เห็นไหม มันจะมี เวลาถ้าเกิดสมมุติว่าฟิล์มมันเข้าไปในหนามเตยพวกนี้แล้วอะ อ่า อ่า ส่วนวิธีการ เช็ค ปุ่ม ถ่ายภาพซ้อนเนาะเขาเรียกปุ่มถ่ายภาพซ้อน มันก็คือการเลื่อนตรงเนี้ย เลื่อนไปทีนึง บางตัวนะครับ เลื่อนแล้วมันเด้งกลับ บางตัวมันไม่เด้งกลับ เราก็ช่วยมันนะ ช่วยมันดัน ดันเข้าไปให้สุดงี้นะ มันถึงจะถ่ายได้อีกทีนึง อ่า กดอีกที ลองดู อย่างตรงนี้มันไม่เด้ง แล้วก็ช่วยมันดันกลับเข้าไป ถ้า ถ้ามันเนี่ย ถ้าดึงมาแล้วมันไม่ไปนะ ก็ชัตเตอร์มันกดไม่ได้ครับ มันไม่มีเสียง มันต้องดันกลับเข้าไปให้สุด ปึ๊บ สังเกต อ่า กดได้ ลองดูอีกที ดึงดันดันไปทางขวาปึ๊บ อันนี้มันไม่เด้งกลับ เราต้องช่วยมันดันกลับกลับเข้าไป แล้วมันก็จะถ่ายได้ อ่า เพราะมันเป็นกล้อง กล้องป๊อกแป๊กอะกล้องพลาสติกอะคือพลาสติกหมดเลยอะมีเหล็กอยู่แค่ตรงเนี้ย มันต้องเข้าใจมัน ส่วนก้านฟิล์มนะครับ มันดึงขึ้นไม่ได้นะ มันได้แค่หมุนอย่างเดียว ที่ผมลองมาแล้วนะ คือใส่ฟิล์มครับ วิธีการใส่ฟิล์มนะ ใส่เข้าไปอย่างนี้เลย ใส่เข้าไปง่ายๆอย่างนี้เลย มันมี มันมีเขาเรียกนะ เขี้ยวก็แล้วกันอ่ะ เขี้ยว ล็อกกับหัวฟิล์มปึ๊บ ดึง ดึงหางฟิล์มออกมา สังเกตตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เราหมุนก้านฟิล์มให้ให้มันมีช่อง อ่า ช่องโผล่มาแล้ว ช่องนี้ เดี๋ยวเราจะเอาหางฟิล์มอ่ะใส่เข้าไปในช่องนี้ ถ้าสังเกตนะครับ ตรงเนี้ย ตรงนี้มันจะมีเหมือนเป็นปุ่มๆ มันเป็นเหมือนตะขอคอยเกี่ยวหนามเตยเนี่ยดึงเข้าดึงเข้าไป แล้วก็เอาใส่เข้าไปก่อน อันนี้คือฟิล์มแบบปกติเลยนะ ให้ดึงใส่เข้าไปอย่างนี้เลยนะ ต้องดึงใส่เข้าไปอย่างนี้นะ ต้องค่อยๆทำนะครับ อย่าลืมนะ มันเป็นกล้องกล้องของเล่นนะ อ่ะ แล้วก็หมุนไปหน่อยนึง เพื่อให้มันดึง อ่ะ พอเห็นว่ามันมันไปแล้วเนี่ย ไอ้ตะขอมันเกี่ยวละ มันเกี่ยวละ เราก็ปิดฝา ตอนนี้ไม่เป็นไรนะ ปิด เวลาปิดเช็คด้วยนะครับ ปิดให้สนิทนะ ให้มันดังกริ๊กหรืออะไรเงี้ยนะ ให้มันสนิทนะ ไม่งั้นเดี๋ยวแสงรั่วนะ เสร็จแล้วเนี่ย หมุนเลย หมุน มันจะต้องฝืดๆนะ ฝืดๆ หมุนไปจนสุดเลยครับ มันจะรู้สึกเลยว่าว่ามันฟิล์มอ่ะ มันออกกำลังออกจากกลักฝั่งนี้ ไปอยู่ฝั่งนี้หมด เราต้องดึงฟิล์มเอาไปทั้งหมดนะ อย่าเปิดนะ อย่าเปิดก็ข้างหลังนะ เราต้องหมุนไปเรื่อยๆครับ หมุนจนแบบว่ามันสุดอ่ะ หมุนไปเรื่อยๆเพื่อเอาฟิล์มออก อ่ะ สุดแล้ว รู้สึกสุดแล้วอย่าไปอีกนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวฟิล์มมันขาด ถ้าฟิล์มมันขาดตรงนี้ก็จบเลย ได้ละ อันนี้คือพร้อมละ วิธีการถ่าย ตอนเนี้ย เนื่องจากวันดึงออกไปหมดแล้วใช่ไหม ตรงนี้คิดว่าน่าจะถ่ายได้ แต่เราอะถ้าเราขึ้น ขึ้นชัตเตอร์ตรงเนี้ย ฟิล์มมันจะถอยกลับมาไง เรากลัวเสียดาย กดนี่เลย multiple exposure กดปุ่มนี้นะ เริ่มต้นนะ สำหรับผมนะ เผื่อใครอยากทำตาม เนี่ย แล้วก็ดันกลับไป เพื่อให้มันสามารถถ่ายได้ ไอเนี้ยถ่าย อย่าเปิดนะ กดถ่าย เนี่ย ได้ละรูปแรกของเรา ถ้าเราจะถ่ายซ้อนจากตรงนี้อีก แล้วก็ อ่ะ แล้วก็ดัน ถ่ายไป ปึ๊บ อ่ะ เนี่ย ถ่ายละซ้อน ถ้าจะเปลี่ยน เปลี่ยนภาพละ เราเลื่อน เราเลื่อนฟิล์มเนี้ยครับ เลื่อนได้ละ เลื่อนกลับ สังเกตไหม มันเลื่อนกลับ ไอ้ ไอ้นี่จะเลื่อนตามตรงเนี้ย มันจะเลื่อนตาม มันจะถึงจุดปุ๊บเราจะเลื่อนไม่ได้ละมันจะมันจะติดละเพราะว่า ฟิล์มอ่ะมันไปเกี่ยวกับหนามเตยข้างในเนี่ยตอนเนี้ย ก็พร้อม ภาพต่อไปละ กดชัตเตอร์ แหมมันจะกดได้ ถ้าเราจะถ่ายซ้อนเราก็เลื่อนตรงนี้ครับ อ่ะช่วย ตัวนี้ต้องช่วยมันดันกลับด้วยนะอย่าลืมดันกลับนะอ่ะแล้วก็กด เนี่ยถ่ายได้เรื่อยๆตรงนี้จะถ่ายจะถ่ายกี่ครั้งก็ได้ อ่ะสมมุติ เนี่ยถ้าถ้าเกิดเราเราไม่นั่นนะมันจะกดแล้วมันจะไม่มีเสียงแท็กคือชัตเตอร์มันไม่ลั่น ครับ อ่ะต่อไปวิธีการใช้ฟิลเตอร์นะ วิธีการใช้ฟิลเตอร์ตัวนี้ ขึ้นฟิล์ม ภาพต่อไป ปึ๊บ จำไว้ว่า มันจะมีมันจะมีสองแบบครับ คืออย่างแรก ปิดข้างล่างกดถ่าย จำไว้นะว่าเราปิดข้างล่างนะปิดข้างล่างไว้ข้างล่างเนี่ยจะมืด เพราะฉะนั้นรูปต่อไป เราต้องหมุน หมุนเพื่อให้มันไปปิดด้านบน เนี่ยเพื่อให้มันไปปิดด้านบนพอปิดด้านบนเนี่ยข้างล่างเนี่ย แล้วก็ ต้องอย่าลืมอย่าลืมอ่าอย่าลืมเรื่องนี้นะ กดขึ้นชัตเตอร์ไว้กดขึ้นไอเนี่ย ภาพซ้อนเอาไว้อย่าไปเลื่อนชัตเตอร์นะมันจะได้ถ่ายภาพซ้อน เช็คเช็คทุกครั้งนะว่ามันว่ามันว่ามันระนาบมันตรงแล้วนะ อ่ะถ้าอย่างงี้ได้แล้วก็ไปกดภาพที่สอง อืมอันนี้อยู่ที่ไอเดียเราละการถ่ายภาพต่อไปจะอยู่ที่ไอเดียแล้วเราเราจะต่อยังไง ส่วน อีกแบบหนึ่งคือ เดี๋ยวขึ้นขึ้นขึ้นฟิล์มมาหน่อย อ่าภาพต่อไป ส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ ปิดซ้ายขวา สังเกตข้างบนเนี่ยครับมันจะไปปิดช่องมอง คือถ้าถ้าใช้แบบนี้ปิดซ้ายขวาข้อดีของมันก็คือเราสามารถเห็นในช่องมองได้เห็นไหม ปกติอ่ะปกติช่องมองเป็นอย่างนี้มันเห็นทั้งมันเห็นทั้งอันหมดเลย มันเห็นมันเห็นแบบ เรียกว่าเต็มภาพแล้วกันมันเห็นเต็มภาพแล้วพอเราปิด นี่เห็นไหม พอเราปิดข้างซ้ายเนี่ยข้างซ้ายมันถูกปิด ไอ้ตัวนี้มันก็มาปิดครึ่งซ้ายของจอให้ด้วยมันทำให้เราเห็นว่าอ๋อ เนี่ยมันปิดข้างครึ่งหนึ่งนะปิดครึ่งหนึ่งตรงนี้ก็จะโผล่ออกมา มีโผล่มาทางด้านขวา อันนี้คล้ายๆกับ real time คล้ายๆกับเหมือนมันเรามีจออ่ะมันจะเห็นเลยว่าเออด้านซ้ายปิดด้านขวาเห็นพอถ่ายไปเสร็จปุ๊บอ่ะสมมติถ่าย ปุ๊บแล้วเราขึ้นขึ้นขึ้นไอตัว multi ฟัง multi multi exposure เอาไว้อ่ะ หมุนหมุนนะครับอย่าลืมหมุนนะไม่งั้นมันก็ถ่ายทำซ้ำอันเดิมนะ ปุ๊บ พอมาด้านนี้เห็นไหมมันไปปิดด้านขวาละด้านซ้าย ด้านขวาถูกปิด ด้านซ้ายนี่เปิดเหมือนกัน นี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ด้านขวาปิดละด้านซ้ายเปิด ถ้าถ้าถ้าถ่ายแบบซ้ายขวาอย่างเงี้ยมันก็ง่ายหน่อย แต่ เช็คไอ้นี่ให้ดีนะบางอันมันก็หลวมบางอันมันก็ไม่หลวมตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย มันแล้วแต่ตัวนะ คือแต่ละตัวมันคำว่ามาตรฐานมันไม่มีนะครับมันเป็นกล้องกล้องทอยกล้องของเล่นกล้องป๊อกแป๊ก เราก็ต้องคอยเช็คให้ดีอ่ะตอนจะถ่ายสมมติจะถ่ายละ เนี่ยไว้อย่างนี้ก็ได้จับอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปจับข้างหน้ามันนะเดี๋ยวนิ้วบังเลน เนี่ยแค่นี้เลย ปึ๊บ แล้วก็เช็ค อ่ะหรือจะใช้ มือหนึ่งก็เอายังไงก็ได้ให้มันให้มันอย่าไปบังเลนอ่ะอ่ะง่ายๆเลย อ่ะอย่างนี้ก็ได้อ่ะแล้วก็เช็คแล้วก็ถ่ายเนี่ยผมจับอย่างนี้ จับอย่างนี้ อ่า แล้วก็กดถ่าย ข้างซ้ายจะโล่งว่าง กด เรียบร้อย แค่นี้เลยครับแล้วก็ขึ้นฟิล์ม อ่ะทีนี้ ถ่ายไปจนหมดเราจะรู้ได้ยังไงว่าว่ามันหมดแล้วอ่ะถ่ายไปเรื่อยถอยถอยถอย คือ มันจะหมุนจนแบบว่าเราจะรู้สึกเลยว่ามันฟรีแล้วอ่ะ ถ่ายไปเรื่อย มันฟรีหมายถึงว่าฟิล์มอ่ะมันจะถอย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 กลับเข้ากักจนหมด จนมันหมุนได้แบบ ไม่ติดแล้วอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยมันหมุนไม่ไปนะเนี่ยมันหมุนไม่ไปนะ เพราะมันยังฟิล์มมันยังติดกับน้ำหนามเตยอยู่อ่ะกดไปเรื่อยๆเนี่ยถ่ายไปเรื่อยถ่ายไปหลายๆรูป เนี่ยมันยังหมุนอยู่สังเกตว่าไอ้ก้านก้านหมุนฟิล์มมันยังหมุนแสดงว่าฟิล์มมันยังมีอยู่แต่นี่รู้สึกว่าว่าจะหมดละ ใกล้ละ อย่าอย่าไปเผลอเปิดฝาหลังนะ ถ้ามันยังหมุนตามอยู่เนี่ยแสดงว่า อ่ะอันนี้หมุนฟรีได้ตลอดอย่างเงี้ยแสดงว่าหมดแล้วครับ หมดละหมดละหมุนฟรีได้ไม่ติดละ แล้วก็เปิด อย่าลืมช่วยมันหน่อยนึงนะ เรียบร้อยฟิล์มกลับเข้าไปอยู่ในกักแล้วแล้วก็ส่งร้านล้างได้เลย ง่ายๆครับแค่นี้แต่ว่ามันมีเรื่องต้องดูอะไรนิดๆหน่อยๆแหละ โอเคครับผมขอให้สนุกกับการถ่ายภาพครับ